สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ BERICH Channel จะพาท่านผู้ชมมาพบกับคลินิก Eva by Lisa โดยมาดามลิซ่านะคะ ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ เดอะวอล์ค เกษตรนวมินทร์ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับความสวยความงามอยากเสริมสวยและให้ผิวพรรณเราดูอ่อนเยาว์โดยที่เราแบบไม่ต้องไปจ่ายเงินแพงๆนะคะ แนะนำเลยคลินิก Eva by Lisa เนี่ยค่ะจะเป็นคลินิกหนึ่งที่คุณจะประทับใจ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับมาดาม พบกับบรรยากาศของคลินิกการทำทรีทเมนต์แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เราสมัครสมาชิกแล้วมีผลประโยชน์อะไรบ้างที่เราคุ้มค่านะคะ ถ้าใครที่มองหา แพ็คเกจความงามที่ทำให้เราสวยในราคาที่เราจ่ายได้นี่ดาแนะนำที่นี่เลย เดี๋ยวยังไงเราจะพาไปพบกับคลินิกบรรยากาศภายในกันนะคะ เดี๋ยวตามมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถึง Starbucks แล้วนะคะ อันนี้เป็น Starbucks สาขา เดอะวอล์ค เกษตรนวมินทร์เราจะเข้าไปดูขนมเค้กอร่อยๆ ไปฝากมาดามกันนะคะ ไปดูข้างในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่คลินิก eva bylaza นะคะ วันนี้เราได้พบกับมาดามแล้ว มาดามลิซ่าเนี่ยเป็นเจ้าของคลินิก eva bylaza เลย วันนี้นี่ดาอยากจะให้มาดามเนี่ยได้มาแนะนำคลินิก แล้วก็วัตถุประสงค์ของการทำคลินิกที่นี่ขึ้นมา แล้วก็คุณหมอที่มาดูแลในคลินิกค่ะ มีใครบ้าง เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์มาดามนิดนึง แล้วก็แนะนำตัวให้ทางเราได้รู้จักกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะลิซ่านะคะ ก็เป็นเจ้าของที่นี่เนาะ เป็นแบรนด์ Eva by Lisa แล้วก็เหตุผลเมื่อกี้ที่ถามมาว่าทำไมเราถึงทำคลินิกความงาม ก็เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะให้ทุกคนสวยในแบบของตัวเองนะคะ ก็ทำเป็นคลินิก Eva by Lisa แล้วส่วนการ service ของเราเนี่ยดูแลตั้งแต่หัวจดเท้าเลย ก็ดูแลผิวพรรณความงามนะคะ มีตั้งแต่โบท็อกซ์ร้อยไหม ฟิลเลอร์ เลเซอร์ ทรีทเมนต์นะคะ แล้วก็รวมไปจนถึงล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งจะเปิดแผนกศัลยกรรมขึ้นมา ก็มีผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดเล็กนะคะใช่
ครบเลย
ถ้าผ่าตัดเล็กเนี่ยก็จะมีเป็น ทำจมูก ทำตา ทำรักยิ้ม ทำปากนะคะ ส่วนผ่าตัดใหญ่ก็ทำหน้าอกนะคะ สะโพก แล้วก็รวมไปถึงการดูดไขมันด้วยค่ะ
ท่านนี้ถ้าอยากจะทำหน้าอกพอได้ไหมคะ
น่าจะพอได้นะ ต้องให้คุณหมอช่วยดู
<laughs> เผื่อพี่พัฒจะแบบเปลี่ยน feeling นะคะ
คงไม่ไหวมั้ง
ค่ะ คุณหมอที่ประจำคลินิกที่นี่ค่ะ มีคุณหมอท่านใดบ้างคะมาดามคะ
คุณหมอมีทั้งหมด 3 ท่านค่ะ แต่ว่าคุณหมอที่เรียกว่าควบคุมการดูแลหรือว่า
ค่ะ อืม
handle ใน part ใหญ่ๆเลยก็คือจะเป็นอาจารย์แพทย์คือคุณหมอโอภาสคุ้มกองสุวรรณนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นอาจารย์แพทย์ที่อยู่ในวงการเป็นจบด้านผิวพรรณความงามมาโดยเป็นเฉพาะด้าน
ท่านนี้ที่สุด อืม
แล้วก็รวมถึงเป็นคนศัลยกรรมด้วยเป็นคุณหมอ
อ๋อเป็นคุณหมอที่ทำเองเลยเองเลย
ที่ทำแผลศัลยกรรมใช่ค่ะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยความสามารถประสบการณ์กว่า
ว้าว
20 ปีค่ะ
แหมมาดามต้องทำอะไรที่ว้าวๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เลือกคัดสรรแต่สิ่งที่ดีมาให้เรา
แล้วก็คุณหมอโอภาสคุ้มกองสุวรรณเนี่ยถ้าเป็นในโซเชียลเนี่ยเขาจะเรียกเป็นแบบว่าลูกสาวหมอโอนะคะลิซ่าก็เป็นหนึ่งในจำนวนลูกสาวหมอโอก็คือ
อ๋อหนึ่งในลูกสาวหมอโอ
ได้ผ่าหน้าอกจากคุณหมอหมอโอเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อแต่มองไม่ทราบเนอะดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางคลินิกของ evabylaza เนี่ยเขาได้ดูแลในส่วนของการดูแลตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทีนี้เนี่ยตัวแพ็กเกจที่วันนี้ทาง berich เนี่ยได้อยากจะมานำเสนอ ซึ่งเราก็ได้มีทำ contract กับมาดามในเรื่องของการเรียนเชิญลูกค้าเข้ามาสัมผัสความเป็น evabylaza และรู้จักมากขึ้นในการใช้แพ็กเกจแล้วทำให้เราสวยในราคาที่เราจ่ายไหวนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีแต่คุณก็สามารถสวยกับคลินิกชั้นนำในประเทศ แต่ในราคาที่คุณจ่ายได้ แพ็กเกจชุดนี้นะคะมันจะเป็นแพ็กเกจที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณตั้งแต่การยกกระชับ การลดฝ้ากระ การกระชับสัดส่วนนะคะ การทำทรีทเมนต์ต่างๆ ให้ร่างกายเราให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ อันนี้ก็เลยจะเป็นตัวที่เราอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้ามาใช้บริการและได้เข้ามาสัมผัส มาดามคะแพ็กเกจชุดนี้ในมุมมองของมาดามคิดว่ายังไงบ้างคะ
โอ้โหราคาแบบว่าไม่ได้สวยธรรมดานะสวยแบบจับต้องได้แบบว่าแบบคือตอนแรกเนี่ยเห็นแพ็กเกจที่คุณนิดาเสนอมาเรียกว่าบีบหัวใจมาดามมาก
ค่ะ ค่ะ <laughs> บีบหัวใจ
ราคาแบบว่าเหมือนแจกฟรีเลยละกัน
ใช่ค่ะ เพราะว่า value มันเป็นแสนเนอะ
คือนอกจากเรา ใช่ค่ะแต่ว่าเราดูแลลูกค้าเหมือนกับการที่ลูกค้าจ่ายแบบราคาเต็มเลยนะคะแต่ว่าเหตุผลที่ทำแพ็คเกจนี้จริงๆเราอยากจะให้ลูกค้าที่ยังไม่เคยได้รู้จักเราได้เปิดใจแล้วก็ได้ทดลองใช้แพ็คเกจ
ค่ะ ค่ะ
welcome เนี้ยค่ะนะคะแล้วก็ราคาที่ทำคือ
ค่ะ
เหมือนมาทำฟรีนะ
ใช่ค่ะ เหมือนถูกมากๆ เมื่อเฉลี่ย average ออกมาแล้วเนี่ย ยอดแต่ละรายการไม่ถึง1,000 บาทอะซึ่งมันเป็น
ตก 600อ่ะ600 กว่าบาท
ใช่ จำได้แม่นเลย
และยิ่งถ้าเป็นแบบไฮฟู่อ่ะบีว่านี่คือแบบโอ้โหปวดใจมากแต่ว่ายินดีนะคะอยากจะให้ได้เข้ามาสัมผัสดูประสบการณ์การดูแลผิวพรรณของเรานะคะว่าเราดูแลดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จำได้แม่นเลย เพราะว่า ค่ะ สัมผัส ใช่ค่ะ จริงค่ะมาดาม อันนี้ขอชมนิดนึง เพราะว่าเป็นจุดแข็งของคลินิกลิซ่าเลยนะคะ เพราะว่ามาดามเนี่ยลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการแล้ว หรือแม้กระทั่งพนักงานของนิดาเองเนี่ย ได้เข้ามาทดลองใช้เนี่ยทุกคนชม
โอ้โห มีส่ง shopper มาด้วย
<laughs> ส่ง shopper มาด้วย ก็คือเวลาเข้ามาใช้เนี่ยอย่างของเอาเนี่ยแอดมินนิดาเนี่ยนะคะ เข้ามาใช้เนี่ยลิลลี่เขาบอกว่าพี่นิดาหนูเข้ามานะทำหน้าแบบดีมากทำนานมากบางที่หนูเข้าไปใช้เนี่ย10 นาทีไม่ถึงเลยค่ะเสร็จแล้วแต่เนี่ยทำจนหนูหลับน้ำลายไหล สบายมากเลยรู้สึกว่าถ้าลูกค้ามาใช้เราต้องชอบแต่ลูกค้าก็ฝากชมมาเยอะที่เขามาใช้บริการของมาดามเพราะว่าอะไรที่มันจริงใจกับการให้การบริการเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกประทับใจแล้วก็ยังกลับมาหาเราไม่ไปที่ไหนเนอะมาดามว่าไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่เรามองว่ามาดามเนี่ยก็เป็นคนที่มีความจริงใจเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งผู้หญิงรวย
ขอบคุณมากค่ะ
ที่มีความจริงใจเพราะฉะนั้นในแพ็กเกจชุดนี้ลูกค้าชอบถามว่ามันจริงหรือเปล่ามันให้เยอะขนาดนี้มันจะ
มี phone in มาบ่อยมากค่ะเพราะว่า
ของ โอ้ มันจะมีจริงเหรอกลัว
เขากลัวว่าบริษัท B-List เนี่ยหลอกลวงหรือเปล่าแต่จริงๆ
ใช่
confirm นะคะว่าแพ็กเกจที่ขายไปเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จริงใช้งานได้จริงแล้วก็ใช้ได้ตามสิทธิประโยชน์เลย value แสนกว่าบาทจ่ายในราคาแค่หมื่นกว่าบาทต้นๆไม่แพงอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจเฉพาะของเราเลยที่มาดามได้ให้ Rich ได้มีโอกาสได้ดูแลให้กับทางคลินิกเวชกรรมนะคะก็จะได้เห็นกันว่า before and after กับการใช้แพ็กเกจชุดนี้ความคุ้มค่ามันคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดภาพเข้าไปในห้องตอนที่เราถ่ายทำการทำกันเลยนะคะก็เดี๋ยวรอตามพวกเราเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการทำทรีทเมนต์แล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเอ๊ะขั้นตอนการทำทรีทเมนต์เนี่ยมันต้องมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนแรกก็จะมีต้องแปะยาชาก่อน แล้วก็เดี๋ยวแอบไปดูห้องทรีทเมนต์ของมาดามด้วยว่ามีห้องทรีทเมนต์เยอะแค่ไหน เดี๋ยวตามมาเลยนะคะเชิญ เดี๋ยวมาดูนะคะผิวหน้าเนี่ยว่าหนังหน้าก่อนทำเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนี้คืออายุ 44 แล้วเราลูก 4 คนเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเขาเยอะมาก อยากจะให้เห็นว่าเนี่ยไม่ค่อยได้นอนให้นมลูกเนี่ยน้ำเนี่ยร่องน้ำตามันมาแล้วร่องแก้มเห็นไหมคะเห็นร่องแก้มไหมคะเนี่ยร่องน้ำหมากนะมันเริ่มมาแล้ว แล้วก็มีแก้มที่คล้อยสองข้าง แอบแก่แต่ว่าเราก็ต้องทำให้สวย มาดามขู่ว่าเจ็บมากต้องทายาชานี่ดาบอกไม่ต้องทาแต่มาดามบอกให้ทาเดี๋ยวลองทาดูนะคะว่าเราจะทนได้ไหมว่าเจ็บแค่ไหนแต่ก็เคยทำเลเซอร์มาบ้างก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูว่าตัวไฮฟูตัวนี้จะเจ็บหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอน้องพยาบาลมาแปะยาชาก่อนแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะพาเข้าไปในห้องทำตัวไฮฟูเลยค่ะ คุณหมอคะมีความกังวลพวกร่องแก้มเวลาที่เรานอนดึกๆเนี่ยมันก็จะมีพวกร่องน้ำตาร่องแก้มร่องน้ำหมากมันก็เริ่มมาแล้วค่ะคุณหมอแล้วก็เหมือนแบบความรู้สึกแบบหน้ามันเริ่มคล้อยลงข้างๆเพราะว่า พอหลังจากคลอดลูกคนนี้มันจะมีผลเรื่องของความคล้อยลงมาเยอะมากๆเลยค่ะคุณหมอตัวนี้มันช่วยได้ใช่ไหมคะ
ช่วยได้ค่ะช่วยเรื่องของการยกกระชับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ
อ่า ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากทำแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มเลยเนาะ
มาเริ่มกัน
ค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ
รู้สึกนิดนึงจืดจืดจืด
มันจะจี๊ดจี๊ด
ใช่ พลังงานมันวิ่งลงไปข้างล่างนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
เหมือนโดนไฟช็อตข้างใน
นิดนึงนิดนึง
อันนี้เป็นหน้าที่เรายิงเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าร่องแก้มสองข้างเนี่ยมันเริ่มตื้นขึ้น เพราะว่าจะเห็นผลประมาณ 30% จากหลังที่เราทำนะคะ แต่ผลมันจะ complete อีกทีนึงประมาณใน 1 เดือนแรก แต่ว่าผลเนี่ยจะอยู่กับเราได้ประมาณถึง 1 ปีเลย หลังจากการทำตัว HIFU ตัวนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็แอบเห็นว่าทางคลินิกเนี่ยเขาก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นของมันชื่อว่ายูโมเนียม ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ใช้คำว่าฆ่าเชื้อค่ะ เป็นอุปกรณ์แพทย์ชนิดหนึ่งที่รับการยอมรับจาก European Norm หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยุโรปเนี่ยเขา เลือกใช้แล้วก็นิยมใช้เป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าคลินิก evabylaza เนี่ยเป็นคลินิกที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดของลูกค้าจริงๆแม้กระทั่งสุขภาพเราก็ลองดูคลินิกที่ใส่ใจในสุขภาพแบบลงลึกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองเปิดใจได้มาใช้บริการกับคลินิกของมาดามลิซ่าดูคือ evabylaza นะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามรายการ แล้วก็ช่วงนี้เราก็จะมีมอบรางวัลที่บอกไว้แต่ตอนแรกใช่ไหมคะ ว่ามาดามเนี่ยเขาจะมอบรางวัล 2 รางวัลตรงนี้หมายความว่าถ้าใครที่กด subscribe นะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ในเพจของเรา b e l i t Channel นะคะ by คุณแม่มานิดาเนี่ยก็ได้รับรางวัลตรงนี้ไป 2 รางวัลนะคะสำหรับตัวแพ็คเกจที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าดูจากรายการที่เป็น Channel YouTube ตรงนี้แล้วเนี่ย เพียงโทรติดต่อมาที่เบอร์ 02 023 6635 นะคะ ก็จะได้ราคาพิเศษ ซึ่งก็จะได้ 30 รายการตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้จริง แล้วก็ได้รับการบริการแบบดีจริง ๆ นะคะ ยังไงฝากท่านผู้ชมติดตามในคลิปต่อไปของทาง b i l l y Channel ด้วย by คุณแม่มานิดาค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ